โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม ROV นะครับเดี๋ยวเราจะมาหนึ่งหนึ่งกับแฟนนะครับวันนี้ ดูกันว่าเราจะชนะหรือว่าแฟนเราจะชนะนะครับ แรกก็เชิญไปก่อนเลยครับ LEMON INDY นะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดกระดิ่งด้วยติ๊ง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 ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับเราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ คุณจะเล่นเป็นตัวอะไรครับ คุณแฟนครับคุณจะเล่นเป็นตัวอะไรครับ แอดทิสใช่ไหมครับ แอดทิสนะครับ ผมไม่ค่อยเชื่อเลยว่าคุณเล่นแอดทิส จริงๆด้วยในล็อกให้เขาดูก่อน นะ
My life for my realm.
ดูกันซิเรามี skin อะไรบ้าง
My resolve shall never waver.
จัดไป ดีครับ แอดทิสครับ แอดทิสอีกแล้วครับ เออมีการเล็กชื่อมีการดูตัวละครผิดด้วยครับท่านผู้ชม มีการยิ้มแย่ๆด้วยครับ ไม่เกี่ยวกันปะ ดูจากโลกก็รู้แล้วทุกคนว่าใครชนะ ครับชิ้นแรกเขาจะออกเป็นรองเท้านะครับตาม step ของเขา
Minions will be deployed in three seconds.
มาดิครับ คุณเห็นทำไมว่าอย่างไง อาทิตย์ทุกคนอาทิตย์อาทิตย์อะไรกันแบบนี้มาทุกคน สุดยอดทุกคนสุดยอดเลย ยิ้มเลยทุกคนยิ้มเลย เอาเวียแล้วเวียแล้วไง คุณไม่ออกของเหรอครับ เบี้ยคุณไม่มีเหรอครับ
I live by the sword.
ไม่แค่รองเท้าคู่เดียวครับทำอะไรผมได้เหรอครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับเอาบัลล่ะเอาบัลล่ะ เอาบัลล่ะ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน
You have been defeated.
วาย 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 อยู่อยู่ก็หาย
Horani Wing.
หนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้สกอร์ โอ้โหเจาะเกาะด้วยทุกคน เจาะเกาะเจาะเกาะเจาะเกาะฟ้า ผมว่า เราเสียเปรียบแน่
My realm, my rules. Demon, protect all that is dear to me.
เลือดเลือด
Where I go, carnage follows. You have defeated an enemy.
มันวัดกันที่ execute เหรอครับมันวัดกันที่ execute เหรอครับ คนจริงก็ต้องกลับไปเติมเลือดครับ มาดิครับก็มาดิครับ
Honor the code.
โอ้ เราต้องสู้กันครับ มันรู้สึกเราเสียเปรียบยังไงก็ไม่รู้ทุกคน
You have defeated an enemy.
วาย อยู่ๆก็หายลายไม่ต้อง ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับทุกคน
Press onward. Your team has destroyed a tower.
ผมได้หนึ่งป้อม แล้วครับทุกคน มาดิครับก็มาดิครับเอาที่ไหน
Carnage follows. Strike true. Wild demon blood. Carnage follows. Ultimate.
ตอนแกดีดิ เจอกับเอ็มสิบ เอ็มสิบสิบ เล็กก้า ตอนนี้ เออแกยังไงบอกสิ
เป็นยังไงอ่ะ
แกยังไงบอกสิ แกแกกัน
ไม่เป็นไรเป็นยังไง
แกยังไงไหนบอกสิ เดี๋ยวกูไม่รอดเลย เอาเอาให้ให้เขาก่อนเดี๋ยวมาอ้างออกข้องหลัง โอ้ไม่ถึงเลยออกไปแบบนั้น ก็คืออะไรคนเลือด ไม่ไหวนะครับหนีทำไมอะครับ หนีทำไมอะครับเอาให้เบี้ยครับให้เบี้ย
I live by the sword.
เกาะเกาะเกาะฟ้าเกาะฟ้าคุณไว้ทำอะไรครับ ผมไม่รู้สึกว่าคุณจะสตันผมได้เลยครับ สิครับจัดสิครับ คุณสตันผมแล้วครับ
Center.
เฮ้ย
เก้า
ฮะ
เก้า
เออ ออกซ้ายเลยอันนี้มีดีดี
ไม่ตัว
ซ้ายตึกเลยบึกบึน
ตัวให้ไม่มีทีที่แรงธรรมดา
I cannot fail.
ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้แรง ลองออกเล่นพันนี้ดิ เฮ้ยเอาแต่เลือด เอาแต่เลือดก็นี่ไหน จะหนีไปไหน อีเสียวยันบอ จะหนีไปไหนครับ
นี่ตัดกดตัวเพื่อน
เก็บ
เอาไป
เก็บกด
ตัวเนี่ย
เก็บกด เอาไอ้เกียร์กี้ไอ้เกียร์กี้
ไปเลยเอา ได้ ทางไหน
นี่อ๋อเลนส์ไซสโลโอ้สุดยอดสุดยอด
ตัวมันไม่ใช่
Honor the code.
เล่นไส้เต็งกับนาวเล่นนาวเล่นไส้จอนเองตัวเองไม่มีดาเมจเองเล่นกับเบื่อนาวเหรอ ข้าวยาฟัน โอ้ยตัดหน้าเอาเลือดอุ้ยไม่ได้ อุ้ยอุ้ย
ไม่ติดตัว
แต่พี่ว่ามันมีสกิลตามไหมพี่พี่ชอบตรงนั้น
ไม่ถ้าว่าถ้าว่า ตอนจากตะกิวนึงถึงคิวต้องมันแบบโอ้โห
อืมไว ไวมาก
เลือดไปถึงกับคุณเท่าไหร่
อืม
My realm, my rules.
อ๋อเจ้ารู้สึกว่าเอาเจ้าสโลว์บ้างเหรอทุกคน อ๋อเจ้าเข้าระยะฟันของข้า Execute
Yes!
ก็ยอมแพ้ไป ซะ
All hail my eternal kingdom!
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หกต่อหนึ่งนะครับทุกคน เราไม่มี skill เต้นอ่ะทุกคน จะเต้นยั่วก็เลย นี่สติ๊กเกอร์ คนแรงบอกเลยคนแรง
Press onward.
แอนจิตไม่ช่วยอะไรนะตรงนี้บอกเลยต้องออก โล่น้ำแข็งเลย พี่ว่าถึงไหม
Dominating! My standard stands tall.
มันก็จะมานี้นะครับทุกคนเล่นกับแฟน เดี๋ยวต่อให้ต่อให้ วอของไม่เต็มทุกคนผมต่อให้ บอกแค่นี้พอ ผมต่อให้ชิ้นหนึ่ง เอาบ้าล่ะเอามาดิเอามาดิผมต่อให้นะเนี่ย ออกของให้
I cannot fail.
โอ้โห ไม่ไหวแล้วอย่างงี้ไม่ไหวอย่างงี้ อี ขนาดเราอ่อนให้นะเนี่ย เฮ้ยเราออกของกี่ชิ้นเองดูสิเฮ้ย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  เราอ่อนให้คุณขนาดไหนอะ คุณว่าไงตัดเลือดตัดเลือดผมเหรอ ผมเร่งเลือดด้วยเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
Honor the code.
ผมต่อให้นะเนี่ยผมออกของแค่ห้าชิ้นเอง ผมไม่มีรองเท้าแค่นั้นเอง สู้เปล่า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  สู้เปล่า โอ้เอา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  เฮ้ยยับแย่ว่ะทุกคนยับแย่ว่ะ เรามีของที่ไว้ช่วยเราหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ โอ้ยยันบอบอกแล้วยันบอลุงเอ้ย นี่เอ้ยเราอ่อนให้จริงๆนะทุกคนดูดูดิ เฮ้ยนี่เรายังไม่ได้กดของเลยเนี่ย ไหวเปล่า ไหวเปล่าหรือว่าให้รถอีกชิ้นนึง หรือว่าให้ให้รถให้อีกชิ้นนึง จะบ้าเหรอ
My realm, my rules.
เราลองเล่นสายนี้หน่อยทุกคน
Legendary!
ทุกคนเห็นหรือเปล่า จอดแบบเออเออ ผมชอบสิ่งนี้ อะไรอะคุณแก้ผมหน่อยเร็วแก้ผมหน่อย ผมออกของแค่ห้าชิ้นนะแก้ผมหน่อย อืมเกาะสะท้อนโอเคเลยอ่ะไม่มีปัญหา
I live by the sword.
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรแก้ผมได้ไหมผมก็ออกอีกชิ้นได้ไหม นี่คุณจะตายเร็วขึ้นนะ แน่ใจเหรอ จัดไปดิ ปกติคุณก็ไม่ค่อยรอดอยู่แล้วนี่ เฮ้ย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 
Legendary!
เลจินเดรี่คุณยอมหรือยัง ที่ช็อตเมื่อกี้ผมชอบอ่ะทุกคน เดินไปฟันเชื่อเดียวตายเลย นี่แก้ยังไง แก้มาสิ อยากแบบทีเดียวหายไหม
Press onward.
เกิดก่อนได้เปรียบ เกิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยเป็นไม่ได้เหรอ เข้าใจนะว่าอ่อนให้อ่ะ แต่ไม่ต้องก็ได้ มันจะออกเป็นอะไรอ่ะ
I cannot fail.
สะท้อนก็ไม่ช่วยเสื้อก็ไม่ช่วย damage สู้กันเลยเปล่า damage สู้กันเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่า damage มาเลย คุณอย่าวิ่งไปข้างหลังผมสิผมแค้นตีไม่โดน คุณรู้มากนะเนี่ย คุณรู้มากนะเนี่ย <laughs> คุณรู้มากนะเนี่ย อันติผมไม่มีประโยชน์เลยถ้าเจอคุณแบบนี้
I fight another day.
You have defeated an enemy.
ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว โอเคทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนจัดเลยครับทุกคน เฮ้ยป้อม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  ป้อมแล้วไงอ่ะป้อมแล้วไงอ่ะ กลัวทางนี้จะที่ไหนกลัวที่ไหนอ่ะ
My realm,
ขาป้อมมาละทุกคนขาป้อมมาละ
my rules.
ขาป้อมมันทุกคนผมจะเล่นแบบขาป้อมเลย
I live by the sword.
มาดิครับก็มาดิครับ ตัวที่ไหนนะครับ ดาบแดงสองอันก็ไม่ได้คิดว่าจะช่วยอะไรคุณได้นะครับ ผมจะตีกับแดงคุณจะหนีไปไหนนะครับ วิธีการแก้ตีแบบใหม่ครับทุกคนครับ หนีไหมครับหนีไหมครับหนีไหมครับไม่หนีผมไปเลือกก่อนนะครับ นี่ผมไม่ได้โกงนะครับมันเป็นเกมนะครับมันเป็นเกมนะ ผมจะตามคุณแล้วนะผมจะตามคุณแล้วนะคุณรีบหนีนะคุณรีบหนีนะ เอาขาป้อมมาละทุกคนเอาขาป้อมมาละ แบบแดงสองอันมันทับกันนะผมขอบอกคุณเลย
Honor the code.
มันไม่ได้ช่วยนะครับรู้สึก
I cannot fail. You have been defeated.
What? ฮึ ฮึมีการฮือใส่ผมทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
Shinizu Bafauhor! Press onward.
โมเดลของก็แพ้ได้นะ
Demon, protect all that
ยังได้จะเอาคุณนะก็
Strike true!
ว้ายคุณเห็นเลือดผมหรือเปล่า
Your tower has been destroyed.
นี่วันเป็นตามนี้
You have defeated an enemy.
นี่โกงยังไงอ่ะมันเป็นเกม
วิ่งเลย
ไม่เกี่ยวอ่ะ ป้อมยิงยังไงคุณคุณเกี่ยวดาบแดงโอ้เล่นสายอะไรกับคุณเนี่ยจบไหม จบไหม ฮะ จบไหมจบไหมขอชีวิตผมขอชีวิตผมวนสามรอบเป็นการไว้อะไร ไว้ชีวิตผมไว้ชีวิตผม
ไม่รู้
คุณจะใช้คำคำพูดแบบนี้นะนี่ป้อมยิงผมนี่กี่ทีเนี่ย โอ้ขาป้อมก็ได้มา ขาป้อมไปขาป้อมเข้ามาขาป้อมไป ขาป้อมไป ไหนขาป้อมไป ขาป้อมไป ไหนไม่เข้าป้อมอ่ะ เอ็กคาลิเบอร์
You have defeated an enemy.
โกงยังไงอะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกคนผมขี้โกงเปล่าผมไม่ขี้โกงใช่ไหมทุกคน เห็นไหมทุกคนมีการชมคนอื่นด้วยครับผม โอเคครับทุกคนยังไงก็ victory นะครับผมสกอร์มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ให้ผมเล่นดีเล็กก็ได้นะอ้าวทุกคนโอ้ยในเกมแพ้ชีวิตจริงผมแพ้หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยเจ็บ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  โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยครับ กดที่กระตุ้นแล้วกันครับสวัสดีครับ